มาแล้วจ้าเพื่อนๆมาแล้วมาแล้ววันนี้ฝนไม่ตก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมอะไรนะ มาชม สวนอีกสวนอีก <laughs> ไม่มีอะไรกำลังบอกเพื่อนๆวันนี้เกือบทำวิดีโอแล้วกำลังบอกเพื่อนๆว่า อะไรนะ ตอนนี้ช่วงนี้ไม่มีผลไม้อะไรจะโชว์ผลไม้ตอนนี้มันก็มีแค่แอปเปิลกับลูกแพรแล้วก็ องุ่นเนอะไม่มีอะไรจะโชว์กำลังบอกว่าไม่มีอะไรจะโชว์โชว์แต่หน้าตัวเองมาหลายวันแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาโชว์ ได้โอกาสพอดีมีเพื่อนคนหนึ่งก็ถามว่าอะไรนะ ถามว่าไม่มีกีวีเหรอเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ากีวีน่ะ ที่เยอรมันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมีอะไรจะโชว์โอ๊ยมันไปแล้วนุ่นเดี๋ยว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  โอ๊ยมันไปแล้วมันไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เห็นไหมนี่ นี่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  เห็นหรือเปล่าเอ่ยเห็นหรือเปล่าเอ่ยนี่นี่ตัวอะไรนี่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  เห็นไหมเพื่อนเพื่อน ไม่รู้เพื่อนเพื่อนจะเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะพยายาม เราใช้กล้องหน้าเพื่อนๆเราจะพยายาม ให้เพื่อนๆดูนี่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  เห็นไหมเห็นไหม <laughs> ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเพื่อนๆ <laughs> เราใช้กล้องหน้า พอดีมาเห็นพอดีมาเห็นพอดีเลยเห็นไหมเพื่อนๆไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ มาถึงกีวีต่อดีกว่าเพื่อนๆนี่ กีวีเราเห็นไหม นี่คือกีวี ต้นกีวีนี่จ้ะ กีวีนะที่เยอรมันมันไม่ค่อยมีเพราะว่ามันอะไรนะมันหนาว กีวีส่วนมากจะมีที่ประเทศอิตาลีอะไรทางนู้นอ่ะเพราะประเทศเขามันร้อน แล้วก็ <laughs> แล้วก็อยู่เมืองอยู่เยอรมันเนี่ยมันไม่มีถ้ามีก็มีเฉพาะว่าปลูกไว้กินอะไรเงี้ยปลูกส่งออกมันไม่มีหรอกเหมือนคล้ายๆกับบ้านเราอะเนาะบ้านเราที่เชียงใหม่เขาจะมีแอปเปิลอะไรอย่างงี้เอ้ยจะมี สตรอเบอรี่ที่เชียงใหม่เนาะที่อีสานมันก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยที่ทางใต้ก็มีทุเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่เยอรมันนะกีวีไม่มีมีอยู่แต่เขาปลูกไว้กินอะไรเงี้ยนี่เห็นไหมเราก็เพิ่งจะปลูกได้2 หรือ 3 ปีไม่รู้นะแต่เราจะปลูกข้างกำแพงบ้านเพราะกำแพงบ้านมันจะร้อน ก็เลยปลูกข้างถ้าปลูกไว้ข้างนอกเงี้ยมันจะตาย นะแต่ว่ากีวีมันก็มีอยู่ มันมีอยู่ แบบเขาบอกว่าอะไรนะตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเราต้องปลูกตัวผู้ตัวเมียปลูกสองต้นแต่พอดีเราไปเห็นต้นนี้เขาบอกว่ามัน ไม่ต้อง มันออกลูกเองไม่ต้องใช้ตัวผู้ตัวเมียเราก็เลยลองซื้อมาปลูกดูทีนี้ปลูกเมื่อปีนี้แหละเห็นตอนมันออกดอกเห็นมันมีดอกนะ แต่ว่ามันร่วงไม่รู้ยังไงนะคอยดูก่อนปีต่อไป ไม่รู้ว่า มันจะจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าที่เขาบอกว่าไม่ต้องใช้ตัวผู้ตัวเมียนะเดี๋ยวเราลองดูก่อนแล้วเราจะมีกีวีเรามีอยู่กีวี รุ่นเล็กขนาดหัวแม่มือนี่แหละรสชาติอร่อยจะอร่อยกว่ากีวีตัวนี้นะอร่อยกว่ากีวีตัวใหญ่ เราปลูกได้ 2-3 ปีแล้วมีลูกแล้วแหละแต่ต้นมันไม่ใหญ่เดี๋ยวจะพาไปดู นะ แต่ว่าเมื่อตอนที่เราไปเที่ยวเราเก็บไปได้ประมาณครึ่งกิโลต้นเล็กๆเรากำลังจะหามาปลูกอีกสักต้นหนึ่งสองต้นอ่ะเพราะว่ามันไม่ใหญ่พุ่มมันพุ่มไม่ใหญ่ เห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูลูกมัน มันเริ่มสุกแล้วแหละนี่ลูกมันเห็นไหม ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะ นี่เห็นไหม มันมีอยู่มั่งแล้วแหละนี่ นี่ เพื่อนๆนะใช้กล้องหน้านี้มันลำบากเนาะเวลาเราหมุนกล้องแบบ มันจะไวไปหน่อยเดี๋ยวเราจะให้ดู เราผ่าไว้ให้ดูเมื่อกี้ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะเห็นไหม เห็นไหมมันคล้ายกีวีนั่นแหละนี่เห็นไหม นั่นแหละมันจะหวานกินทั้งเปลือกนะเพื่อนๆกินทั้งเปลือกกีวีตัวนี้อย่างว่าแหละเดี๋ยวนี้พวกเกษตรนะเขาก็จะผสมผสานกันไปเหมือนโรคพรุนนั่นแหละเห็นไหมเขาผสมผสานให้เข้ากับ อากาศของประเทศเราแล้วเราก็ปลูกได้อย่างนี้ใช่ไหม แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะหาต้นมันมาปลูกอีกสักปีนี้เราไปดูแล้วแหละแต่ต้นมันไม่สวยเลยไม่ซื้อเพราะว่า มันต้นพุ่มมันไม่เยอะนะเราก็เลยอยากได้อีกสัก 2-3 ต้น ปลูกไว้กินจ้ะ ไหนๆก็มาแล้ววันนี้ มาแถวนี้แล้วเอาเป็นว่า ชิมองุ่นดีกว่าเนาะสตรอเบอรี่ไอ้ลูกแพรไว้วันหลังวันนี้ชิมองุ่นก่อนเนาะ มีเพื่อนๆหลายคนถามมาอยู่เหมือนกันแหละ <laughs> มีเพื่อนๆหลายคนถามมาอยู่ว่าอะไรนะ เจอแฟนได้ยังไง เจอแฟนได้ยังไงเนี่ยเจอแฟนได้โอ้ยแบบยังไงอะแบบ วาสนาน่ะเพื่อนๆเรื่องเจอแฟนเนี่ยมันง่ายมากเลยแบบเขาติดต่อให้ได้เจอกันปุ๊บปั๊บเลยนะแต่ว่ายังไม่อยากเล่าดีกว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนจะเล่าเรื่องเจอแฟนคนนี้เราเชื่องแฟนคนไทยดีกว่าคนไทยเนี่ยมันน่าสนใจเยอะกว่าแฟนคนฝรั่ง <laughs> เดี๋ยวจะเล่าไทยแล้วว่าต่อมาฝรั่งดีกว่านะเพื่อนๆเพราะว่า พอเล่าแล้วมันมีอารมณ์เยอะอะเรื่องแฟนคนไทยนะมันจะยาวแต่เดี๋ยวมีโอกาสก่อนเดี๋ยวจะเล่านะ เดี๋ยววันนี้ชิมองุ่นดีกว่าเนาะเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆไม่อยากชิม เดี๋ยวมันไม่มีอะไรโชว์ช่วงนี้ผลไม้มันเริ่มหมดแล้วเนาะอย่างที่เล่าให้ฟังมันมีอยู่3อย่างแล้วโชว์หน้าไว้ก่อน <laughs> อยู่ข้างถนนนะเพื่อนๆคนขับรถไปมาคนเดินไปมาป้าเปล่าเนี่ยเห็นไหมถนนนั่น นั่นถนน <laughs> อยู่ข้างล่างนู่น <laughs> จ้าชิมองุ่นก่อนนะแล้วชิมองุ่นกันดีกว่าเดี๋ยววิดีโอมันจะยาว เอาแบบไม่ต้องเอาสวยๆเนาะเอาแบบง่ายๆเห็นง่ายๆนี่แหละ ในมือนี่ตัวนี้นะตัวนี้ เป็นองุ่นเขียวนะเห็นไหมเห็นหรือเปล่านะเพื่อนๆเราก็ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่เอาอย่างนี้ดิโอ้ยโง่จริงๆเลย <laughs> โง่ <laughs> ไม่รู้อยาก <laughs> นี่เอาพวงเล็กๆดีกว่าไม่ต้องเอาพวงใหญ่ๆหรอกเดี๋ยวพวงเพื่อนเอาพวงใหญ่ๆเดี๋ยวมันน่ากินเกินเดี๋ยวเพื่อนๆอยาก <laughs> โอ้ยสะเทือนสะเทือนหัวเราะมากไม่ได้ เดี๋ยวจะชิมตัวนี้นะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมองุ่นที่เยอรมันมันจะไม่ใหญ่ เขาจะปลูกไว้ทำไวน์นะ องุ่นมันไม่ใหญ่เหมือนพวกของจีนของอะไรเงี้ยส่วนมากเขาจะมันมีพันธุ์ของมันเนาะนะเดี๋ยวชิมดีกว่า โอ้ยเพื่อนๆคิดดูแล้วกันเนาะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆซื้อองุ่นเขียวแล้วมันจะเหลืองแบบนี้รสชาติมันเป็นยังไงนะคิดเอาเองแล้วกันนะเพื่อนๆเนาะคิดเอาเองเนาะ มันจะออกเปรี้ยว เปรี้ยวปนหวานนะมันจะอร่อยเหมือนบ้านเราบางทีเราซื้อองุ่นมันจะเปรี้ยวมันจะหวาน ไอ้น้ำลายไหล <laughs> มันจะหวานยังไงรู้หวานจืดๆเนาะแต่นี่มันหวาน หวาน ออกเปรี้ยวนะอร่อยอร่อยหวานออกเปรี้ยวอร่อยเพื่อนๆไปต่อนี่ พันธุ์ที่หนึ่งนะ พันธุ์ที่หนึ่ง พันธุ์ที่หนึ่ง อันนี้มาพันธุ์ที่สอง เราจะพยายามหาที่สูงๆเราไม่อยาก นั่งนะเพื่อนๆว่าเลย ว่าจะเก็บไม่ได้เก็บ นี่ เอาพันนี้พันนี้ พันที่สองนะเพื่อนๆโอ้ยเดี๋ยว แย่เข้าไป แย่เข้าไปในพวกมังุนทำไมมันจะซิม ทำไมมันจะทิ่มตาเอา เสียงเพราะเพื่อนๆนะเนี่ย มันจะทิ่มตา เอ้ยนอเสียงพอ นะอย่างที่สอง อันนี้ ออกหวานกว่าอันเมื่อกี้ออกหวานกว่าหวานแล้วก็ เปรี้ยวน้อยกว่าหวานกว่าน้อย โอ้ยอะไรมันจะอร่อยขนาดนี้เวลาชิม อย่างที่สองแล้วนะ พันที่สอง โอ้ยมันจะหมดได้หรือเปล่าเนี่ยวิดีโอ เดี๋ยวจิ้มไม่ทันไปก่อนดีกว่า <laughs> ไปเร็วๆนะเพื่อนๆอย่างที่สามอันนี้ไม่มีเม็ดลูกเล็กๆเห็นไหมอย่างที่สาม <laughs> ไม่มีเม็ดเดี๋ยวชิมก่อน อันนี้คล้ายๆอย่างแรก เปรี้ยวหวาน คล้ายๆอย่างแรกมันไม่มีเม็ด ไปต่อไปต่อ เดี๋ยววิดีโอหมด อันนี้รู้สึกว่า มันยังไม่สุกนะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ต้นนี้ตอนแรกแฟนจะตัดทิ้งตอนแรกมันเปรี้ยวปีแรกนะมันเปรี้ยวมากเลยแฟนว่าจะตัดทิ้งว่างี้พอมาปีเมื่อวานปีที่แล้วนะหวานเจี๊ยบเลยเพราะตอนนั้นเขาชิมตอนมันยังไม่สุกมั้ง <laughs> อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่างสี่ อย่างสี่ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว อะไรวะ อย่างหนึ่ง อย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่างห้าเพื่อนๆอย่างห้า นี่อย่างห้า อย่างห้าก็อย่างที่เล่าให้ฟังแหละบอกว่าองุ่นแดงพอซื้อมาปีเพิ่งออกลูกปีนี้เนี่ยได้2 ปีแล้วมันเป็นเขียวอื้อปื้อเลย อันนี้หวาน หวานนำเด้อเพื่อนๆหวานนำ หวาน อย่างอะไรแล้วเพื่อนๆอย่างอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเด้อเพื่อนๆงั้นมาอย่างสุดท้ายดีกว่า อย่างเนี้ย อย่างนี้นะ อย่างตัวนี้ลูกมันใหญ่ ลูกใหญ่กว่า อย่างตัวนี้จะลูกใหญ่กว่าทุกๆอย่างแล้วรสชาติมันก็จะ รู้สึกว่ามันจะ มีความหอม มีความหอมมีความอร่อยแล้วก็เนื้อมันจะกรอบตัวนี้นะ ได้ยินไหม <laughs> หวานหวานตัวนี้หวานเหมือนตัวนี้จะเหมือนองุ่นแถวบ้านเราที่ว่าเขาขายกันนะ หวาน หวาน หวานกรอบตัวนี้หวานกรอบ ตัวทุนตั้งโน้นมันจะ นิ่มๆหน่อย แน่แน่แน่ช่วยไม่เห็นกันเลยไงเนี่ย โอ้ยแค่นี้แหละเพื่อนๆไร้สาระเนาะวันนี้เนาะ จริงๆเลย <laughs> เฮ้ย ยังไงก็กินต่ออีกโอ้ยเพื่อนๆมันเห็นไหมนี่เห็นหรือเปล่านี่โอ้ยอะไรก็ไม่รู้นี่มันเยอะเกินเนาะ เกินนะแค่นี้แหละเพื่อนๆยาวเกินแล้ว <laughs> ชิมองุ่นเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะชิมชาลี่เดี๋ยวเก็บมาดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่ยาวเนาะเก็บมาแล้วชิมให้ดูเนาะแค่นี้แหละจ้าจ้าจ้าคิดถึงคิดถึง